Open โอเค stop ตรงนี้ นี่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  pick up เนี่ย อือฮึโอเค นี่แหละ perfect วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ ลุงคริสค่ะ ได้พาพ่อบ้านของเรานะคะ มาเสริมหล่อค่ะ คือนางอยู่แบบกับเรามานะคะ แล้วก็อยากให้นางดูดีนะคะ ดูดีมีคลาสนะคะ อ่ะเข้าไปเลยจ้ะ เข้าไปตามตามคุณคริสเข้าไปเลย อ่ะ เข้าไปเลย โอเค เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลย ห้องแอร์ด้วย
อ่า
อันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนั้นมาปิด
เขาไปกรุงเทพ
อ๋อ him go to Bangkok
อันนี้มาด้วยกันเหรอ
ใช่ค่ะ มาด้วยกันอ่ะคนนี้ผู้หญิงตัดได้ค่ะ
ครับผม
อันนี้เอาทรงไหนไปไปบอกอ่าไปบอกนั่นเขาเลยเลยนะซา
ครับ ลองทรงครับลองทรง
เอาลองทรงเลยค่ะอันนี้ลองทรง
ครับนั่งเลย
โอเคนะคะ
ลองครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานนะคะ อันนี้เราโอเคขึ้นไปเลยจ้ะซานสระก่อนไหม
โอ้
ลองทรง
skinhead ลองทรง
แล้วก็ save ให้เขาด้วย ไปไปสระผมเลย ซานไปสระผมก่อนไปสระเลย
สะสะสะก่อนเพราะว่ามันจะได้ไม่เหนียว อ๋อสระผม
ไปสระเลยค่ะ service ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปสระเลยครับ
ทำไม ไม่อยากสระเหรอ ให้เขาสระให้เขานวด
ไม่ได้ไม่เหนียวเหนียว
เออ ให้ช่าง เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจ้ะโอ้โหนะคะ ขอบคุณลุงคริสเด้อหิมเนี่ยว่า <laughs> อืมอ่าฮะสระนวดไปเลยนะคะ relax ไปเลยเออพี่พี่ นี่นะคะก็
มาแล้วเหรอครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ มาเมื่อเมื่อสามสี่วันที่แล้วค่ะ มาแต่ทีนี้ร้านปิดเราไม่ได้มาอ่านโปสเตอร์ นี่นะคะ ก็ให้พ่อบ้านเข้ามา relax นะคะพาเข้าร้านประจำลุงคริสเลยนะคะ ร้านนี้ก็อยู่ใกล้ๆบิ๊กซีนะคะ เราเคยถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งเนาะอันนี้เอาพ่อบ้านมานะคะ ก็ให้เขา เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานนะคะ หลังจากเสริมหล่อแล้วจะหล่อไหม หล่อขึ้นหรือหล่อลงนะคะ <laughs> อันนี้นะคะ อันนี้คือช่างประจำตัวนางนะคะ เดี๋ยวมาคราวหน้ามาจะได้รู้ใจกันนะคะ ส่วนลุงคิดนะคะ ช่างประจำตัวลุงคิดนะคะ คิวแน่นตลอดค่ะ นางก็ไม่ยอมตัดของใครเลยนะคะ อาทิตย์ที่แล้วมานางผิดหวังอย่างแรงนะคะ พอก็ไปในบิ๊กซี บิ๊กซีก็ปิดนะ <laughs> มามืด เนี่ยค่ะ ช่างประจำตัว ลุงคิดค่ะ ต้องรออย่างเดียวเลย ร้านนี้ค่ะก็อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีเลยนะคะ ใครจะมาบิ๊กซีอุบลนะคะ บิ๊กซีอุบล เดี๋ยวอ่ะ ป้าเพรชชี่ก็จะเดินดูเสื้อผ้ารอนะคะ อันนี้เป็นอ่ะของผู้ชายเขา beauty เขานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูร้านนะคะ อยู่ตรงอ่ะบิ๊กซีเลย นี่นะคะ นี่ค่ะลุงคิดก็นั่งรอ ช่างประจำตัวลุงคิดก็คือคนนี้ เป็นเจ้าของร้านค่ะ นี่เขาเป็นเจ้าของร้านเลยนะคะ อันนี้ค่ะร้านเนี่ย นี่ธเนศบาร์เบอร์นะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีเลยค่ะ ตรงข้ามบิ๊กซีเลย นี่ค่ะ ธเนศบาร์เบอร์ช็อปนะคะ เอาสองหนุ่มมา โอ้โห แบบเห็นพ่อบ้านยกมือไหว้เมื่อกี้ โอ้โห ใจแบบ คือเราเห็นเขาบอกว่าผมเขายาวมาก เขา เขาเกรงใจค่ะ เขาเกรงใจเรานะคะ เราก็ไม่อยากให้เขาเกรงใจเนาะ เราก็อยากให้เขาอยู่แบบครอบครัวนะคะ นี่ค่ะ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ก็อยู่ตรงนี้ ตรงข้ามเลยค่ะ มาง่ายมาสะดวก เดี๋ยวป้าเพชรซี่ก็จะไปเดินดูอะไรของในบิ๊กซีเนาะ คงไม่ได้ถ่ายตรงนั้นนะคะ เพราะว่า ไม่มีใครจับกล้องให้นะคะ นี่ร้านข้างๆก็จะเป็นร้านรองเท้านะคะ สวยเซ็กซี่มากนะคะ สูงสวยเชียวนะคะ ปะ
ลูกรับปริญญา
อ๋อ ลูกรับปริญญาร้านเลยปิด
เออก็ต้องไปจ้ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยว I I let you and San stay here.
Yeah, sure.
I go buy something. You want อะไรนะ มวย มวยไทยปาล์ม
Yeah, the, the, the you you remember the yellow, the yellow for Muya.
Yeah, I know. อ่าฮะ I know I know I know.
Yellow.
แล้วก็พาสเตอร์ มวย อ่าไทเกอร์ปาล์ม
Tiger Balm,
โอเค
warm, not cold.
โอเค warm โอเค
Warm, have to be warm now.
ได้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 
Okay.
โอเค
And some maybe the the jelly bears or something.
เออ jelly bear เอาช็อกโกแลต
Or chocolate.
โอเค ได้ได้ได้ โอเคนะคะ แล้วปล่อยให้เขาสองคนอยู่นี่ก่อนนะคะ
Okay. Yeah.
เดี๋ยวเราไปเดินบิ๊กซีกันดีกว่า
You come here back here.
ตรงนี้นะคะ นี่ก่อนเข้าบิ๊กซีนะคะเขามีร้านขายต้นไม้ตรงนี้นะคะหูนี่บ่อปลาตรงนี้น่ารักมาก ระวังปลาดูปลาดุใช่ไหม ห้ามจับตัวปลาเด้อ อุ้ยปลาดุ กินอะไรมาจ้าถึงดุอ่ะ ว้าวอ่างน่ารักมากเลยค่ะ เออ อันนี้แก้วแคะน่ารักอ่ะ มันเป็นแก้วค่ะแต่มันเป็นต้นแคะอ่ะ เออสวยจังเลยอ่ะ ปลาที่นี่ดุนะคะเนี่ยเขาบอกระวังปลาดุถึงกับเขียนป้ายบอกเลยนะคะ ปลาดุมาก เออนี่เขาแต่งแบบ น่ารักน่ารักเลยนะคะ อืมแผ่บารมีแคะ อันนี้บารมีแคะนะคะ ต้นบารมีแคะ ส่วนต้นอันนี้สวยอะสีม่วงสวยจังเลยอะ อืมตรงนี้ก็เป็นร้านขายต้นไม้นะคะอยู่หน้า อยู่ข้างหน้าบิ๊กซีเลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่ข้างหน้าบิ๊กซีเลยเห็นไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ นั่นนะคะนี่เห็นไหม อยู่หน้าบิ๊กซีเลย ต้นนี้สวยจังเลยอ่ะ อืมเห็นไหม โอเคป้าเพชซี่เข้าไปข้างในก่อนนะคะ นี่นะคะป้าเพชซี่ก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะอาหารของเราก็มีทั้งปลาทอด ขนมไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็ของสดนะคะกุ้งหมึกนะคะ ก็ รอหนุ่มๆก็ตัดผมเสร็จนะคะ ก็จะมากินไอติม รอดีกว่า จะสั่งไอติมรอ สักกรวยหนึ่งนะคะ อ้อเอาใบเสร็จอยู่ตรงนี้ค่ะโอ้ยลืม <laughs> ลืมมาใบเสร็จให้น้องเขาดู ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ ของเราก็จะมีไอ้เค้ก เค้กกล้วยหอมอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ค่ะ มีปลาหมึก มีปลาสดด้วยนะคะ โอเค ขอไอติม เอานี้ดีกว่า เอา เอาสิบห้าบาทค่ะ กล้วยเล็ก ค่ะ กล้วยเล็กพอละ นี่นะคะ เครื่องของเรา ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ มารอด้านนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตั้งรอให้แข็งได้นะคะ น้ำเปล่าพี่อ่ะ อ๋อ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะ ทรงผมใหม่ของพ่อบ้าน
สวมสวมแมส เขาบอกคุณว่ะ
อ๋อ สวมแมปเขาไม่โกน โอเค นี่นะคะ ไหนดูซิ ลองทรงใช่ไหม ว้าว นางหล่อขึ้นนะคะ เออ นี่ค่ะ ของป้าเพชซี่ คือตอนเดินมาถ่ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่า โอ้โห สองถุงเลย ส่วนลุงคริสนะคะ ก็ น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละ อ่า สระอยู่ เห็นเมื่อกี้ตัดอยู่นะคะ ช่างก็เพิ่งพาไป สระผมนะคะ ลุงคริส โอเคนะคะ ส่วนพ่อบ้าน เดี๋ยวจะพาไปกินเอ่อ เบอร์เกอร์ <laughs> เบอร์เกอร์เนื้อนะคะ เนื้อเบอร์วัง นี่ค่ะ อ่ะนั่งเลยนั่งอ่ะเขามีที่ให้นั่งข้างนอก นั่งได้ค่ะ อ่ะกินหมดเลย กินหมดเลยไม่เป็นไรน้ำนะไม่ต้องเหลือแล้วหมดหรอปะ
หยัง
น้ำนะ
โอ้ย
<laughs> เบิด
ย่างก็มาถึง
พอไหมล่ะ เอาอีกบ่
พ่อพ่อพ่อ
เอาอีกเดี๋ยวจะวิ่งไปซื้อเซเว่นให้
เดี๋ยวมันดูพอดี
นี่ห้องน้ำอยู่ข้างหลังเนี่ย ไปเข้าได้ ไปไหม ห้องน้ำอ่ะ
ลาด
ไม่ก็มีห้องน้ำบริการที่เนี่ย มาเดินมา ไปพี่พาไป มา
มองไปกับพวก
อันนี้สื่อนี่มาเห็นคิดว่าปวดหลัง
เออเฮ็ดนั่นคิดตามเด้อ
เออแล้วปวดหลังแล้วลมหรือว่าหมูนะมันหูเลยว่าเราต้องปวดหลัง คือหนวดเรา
อาบน้ำได้แล้วก็ยังแต่ตอนที่นอน
อืมนี่โตนเล่า เอากุญแจรถกับลุงคิดนะคะ ลุงคิดสระผมเสร็จละ เซ็ตผมแล้วก็เสร็จละ thank you เอาของขึ้นรถก่อน ลุงคิดจะเสร็จละ อ่ะ เปิดเลยมา หิ้วเข้าท้ายรถเลย เดี๋ยวจะพาพ่อบ้านนะคะ ก็ไปกินเบอร์เกอร์คิงนะคะ ไม่ใช่เบอร์เกอร์ McDonald's เออ อ่ะ ใส่ได้ไหม ยัดยัดไปเหอะ มุมไหนก็ได้ เออ ยัดยัดไป เป็นอาหารนี่แหละ นี่ นี่ก็วางช้อนไปเลย อืม
อุ้ยออกแล้วบาด
อืม โอเค เลิศ อ่าโอ้ลุงคิดตัดเสร็จแล้วเหรอ ว้าว ไหน ดูชิ
Good, eh?
เนยหล่อเลย ไม่เหมือนรังนกละ อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ อันนี้ลุงคิดนะคะ
เอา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 ยูทูบของหยังยูทูบ
เลิศมาก
อ่ะเออเบิ่งยูทูบ
อ๋อ อันนี้เจ้าของร้านก็จะติดตามเราในช่อง Channel ของเรานะ Petssy Channel ค่ะ
โอเค
เออนี่ค่ะลุงคิด search หาให้ดูนะ
ติดตาม
เอ อ
Yeah, new subscriber.
โอเค thank you ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพาพ่อบ้านไปกิน McDonald's
Oh yes.
โอเคค่ะไป อ่ะ กุญแจ เดี๋ยวไป พ่อบ้านเชิญจะรอแล้วก็ไปกินอาหารหลังค่ะ
ผมมานั่งถาม
ไปกินอาหารหลังต่อนะคะ <laughs> นะดูนางมั่นขึ้นนะคะ หล่อเลยนะคะ แต่ก็ยังสไตล์พ่อบ้านเหมือนเดิมนะคะ หนุ่มโสดก็อย่างนี้แหละค่ะ อ่ะ เปิดเลย เออ เปิด เออ ไอ้ที่เปิดมันอยู่ข้างบนน่ะ มันก็เลย รถก็เล็ก จะรถไปล้างค่ะ แต่มันแบบ มันมีคนรอเราอยู่ด้วยนะคะ ไป เปิด ไป ไปเลย ไป นู่น McDonald's อยู่ข้างหลังค่ะ ไป เดินไปเลย นั่งหยังไป สร้างหยังไปเนี่ย เบอร์เกอร์เนื้อ มีนับไหม
เบเกอร์
ฮะ
เบเกอร์ชีส
อ่า
ว่าสิเหน็บ ไอติมแล้วก่อน ฮ้อน แล้วยังกิน
กินไม่ไหว
แล้วยังกินไอติม
อ๋อ สั่งกินบนรถก็ได้
The check the cheese
ฮะ
Cheese stick.
อ๋อ yes ลืม cheese stick นะคะ อ๋อ cheese stick ในถ้วยใน cup เนี่ย
Huh?
เนี่ย cheese stick เนี่ย
I think
เออ
I think it's coffee for you.
ไม่ใช่ coffee นี่ cheese stick นะคะนี่ อันนี้ cheese stick จ้าเป็นชีสทอด
Mm.
อืม เออ อืม ชีสทอด อืม อืม
I think you like sound like I think you have to buy one more for him.
เออ เออ ไก่ไม่มีกระดูกกินได้ นักเก็ต พิมพ์ love food อยู่เหรอ
Uh,
มีเปิดก็จริง coffee หรือเปล่า
yeah. I think you order coffee with your
อันนี้ไก่ไม่มีกระดูก
มีแซ่บดีเนี่ย
เนอะ พ่อบ้านบอกอร่อยเบอร์เกอร์เนื้ออร่อย ใส่หอมหัวใหญ่น้อยไปหน่อยใช่ไหม
ชอบหอมหัวใหญ่
อืม แต่อร่อยใช่ไหม อ่า you order for พ่อบ้านอะไร เบอร์เกอร์เนื้อ
เป็นเซต
อ่า เป็น เซต
With French fry.
เบอร์เกอร์เนื้อ แกบอกอร่อยอ่ะ
Mm-hmm. Cheeseburger deluxe.
อืม Same from you.
No, I have Big Mac. Signature.
อือฮึ
Best French fry in the world.
ไป refill นะซานเติมได้ตลอดนะ เอาไปเติมได้ตลอดแล้วบอก แล้ว refill นี่เอาไปเติมได้
ก่อนนอน
Yeah,
มันจะร้อน
but Yeah, yeah, นอน
ใช่
แล้วก็นอน
นอน ไม่ต้องทำอะไรเลย
แปดชั่วโมง
ใช่
นอน
ทุกวันเลย
แล้วก็โอเค
โค้กเอาไปเติมได้ตลอดเลยเหรอซาน
ต้องต้อง พักอยู่แล้ว
เออเติมตลอดเติม เติมเรื่อย
You have to buy one more, but
โอ้ตอนนี้นะคะ พอเรากลับมานะคะ ปูนมาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้องเปิดไฟทำกันเลยนะคะ ช่างของเรา ก็ต้องดู dog อย่างเดียวนะคะ นั่งเฝ้า dog ไม่ให้ dog มาเดินป้วนเปี้ยน โอ้โห นู่นค่ะ อลังมาก โซดา careful โซดา อย่ามา walk in the cement นะโซดา ฮะ เทอะไร อ๋อ ใครจ่ายเนี่ย อันนั้นของคิดเนี่ย
โอ้ยใจอีฉันนี่ล่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยแปดสิบห้าบาท
one hundred eighty-five บาท เออเออเดี๋ยวเอากิมมามา โอ้ยนี่นะคะ อลังมาก โอ้ยจะเอียงของเราเหรอ